เข้าแวะเข้ามาดูสองดอกเองนะ เยอะ
นู่นนะคะ แล้วก็มานี่ แล้วก็มานี่เพื่อนๆ โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มี 3 ดอกอยู่ตรงนี้เราไม่เห็นเมื่อกี้นี้เกือบเหยียบแล้ว ได้เพิ่มอีกจ้ะ สวัสดีจ้าท้องฟ้ายังคงมืดอยู่นะจ๊ะ ทางอาทิตย์เลยจ้า เราก็เจอกันที่เดิมนะจ๊ะเข้าป่าเลยจ้าไปลุยหาเก็บเห็ดจ้า เห็ดนี่มันโตเร็วแล้วก็แก่เร็วนะจ๊ะเห็ดผึ้งหวานถ้ามีโอกาสก็เก็บเลยจ้า ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะจ้าลมแรงมากเลย เพื่อนๆชมวิวนิดนึงนะคะ ลมไม่ค่อยแรงค่ะวันนี้ เห็ดพิษสารพัดเห็ดตอนนี้ขึ้นเต็มเลยจ้ะ แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานนะต้องรออีกนิดนึงมันความร้อนมันยังไม่ได้จ้ะ ถ้าตามต้นมอสเนี่ยมันยังไม่มีเห็ดผึ้งหวานขึ้นเลยจ้า
มีคนมาแล้วแหละเนี่ย เขามาตัดแต่ว่าเราเห็นดอกนี้ เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆนี่ ดอกนี้ โอเคอยู่นะ มันจะมืดแล้วเดี๋ยวเราไปตัดขาที่บ้านนะ เหมือนเดิม นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะ คิดว่าใช่แล้ว นี่ ดอก นี่จ้ะงามเลย ผึ้งหวานจ้ะ นี่จ้ะ นี่อีก เพื่อน สะอ่อนมากเลย นี่จ้ะ จ้ะ ขอจ้ำแล้วกันนะเห็นหลายดอกเลย นี่จ้ะทุกคน โอ้ยนี่แตกแล้วอะเดี๋ยวดอกนี้จ้ะ นี่จ้ะ
นี่ ใหญ่จริงๆ โอ้โหนะ เพิ่งเจอเคยเจอเอางี้แล้วกันเพิ่งเคยเจอแล้วกันอันนี้กล้องไม่ได้ใช้ขยายเลยนะ แล้วก็สมบูรณ์มากถ้ามาช้ากว่านี้นี่ไม่เหลือเลยจ้ะ ดูเลย เพื่อนๆ นี่ลดขนาด ภาพลงแล้วนะเนี่ย
ดูมือเราก็ได้จ้ะนี่ สองมือโอบเลย ใหญ่สะออนสะออนจ้ะสะออน ตัดดินออกเนี่ยดีทีเดียวเลยแน่นปึ๊กเลยจ้ะ สะออนหลาย มาเลยจ้ะทุกคน นี่ อยากให้ทุกคนเห็น งาม งามมากเลยเพื่อนๆเนี่ย แบบนี้มันอร่อยมากเลยนะ นี่จ้ะทุกคน อันนี้ใช่หรือเปล่า นี่ก็ไม่ใช่เห็ดอื่น อันนี้เล็กไปหน่อย อันนี้เอาเนาะ จะได้ละ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ต้องค่อยๆเดินนะเรากลัวเหยียบเขา นี่จ้ะเพื่อนๆ ดอกกำลังกินเลย นี่จ้ะ เมื่อกี้เราเจอคนบ้านนี้มาเก็บอยู่ งามมากเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคน นี่มีลูกน้อยเราไม่เอา เอาลูกนี้ ดูอีก มีตรงไหนอีก เขากำลังออกเลยอ่ะ เยอะจ้ะ นี่ เพื่อน ดอกขนาดนี้นะกำลังกิน อันนี้ดอกเล็ก เล็กไปจ้ะอันนี้เอา มาดู อันนี้อีก สะออนมากเลย เยอะเยอะเพื่อน เราตื่นเต้นมากเลยวันนี้มันเยอะมากเลยเนาะนะเดี๋ยวนี้ นี่จ้ะ เดี๋ยว เราไปที่ถุง เดี๋ยวเราไปเอาถุงมาก่อนเนาะ เพื่อนนี่อีก เดี๋ยวเราไปเอาถุงนะ เราเห็ดวางไว้นี่ก่อน เราไม่ได้เอาถุงมา ถุงอยู่ตรงนู้น นี่ มานี่ค่ะเพื่อนๆนี่ แล้วก็นี่ เห็นไหม แล้วก็นู่น นู่นนี่นู่นนี่ เพื่อนดูเราเกือบเหยียบดอกนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกี่ดอกสองดอกเพื่อนๆ <laughs> มันดูดิ มันสองดอกเลยนะทุกคน ฮามากเลยดูดิ นี่ อยู่ใกล้กันเลยอ่ะ มันสามดอกนะทุกคนนี่ ดูดิ สามดอกเรียงกันเลยเอ้า อะไรกันนี่ เอ้า เพื่อนๆมาจ้ะดูดิ มีสามดอกอยู่ตรงนี้เราไม่เห็นเมื่อกี้นี้เกือบเหยียบแล้ว ได้เพิ่มอีกจ้ะ เห็ดดอกนี้ดิอู้ ไม่ใช่ดอกเดียวนะหลายดอกเลย ไปโดนเขาเข้าไปแล้ว มันนิ่มนะดอกอื่นนะ เนี่ย ดอกเบลอเลย เห็ดผึ้งหวาน ไม่มีใครสนใจเขาเลย มีลูกๆด้วยปะ นี่นิ่มแล้วอะ เอาแม่ไปอย่างเดียวพอ นี่เราเกิดเหยียบเลยทุกคนนี่ โอ้ยอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง เขามีลูกน้อยๆด้วยนะเห็นปะเนี่ยแต่เรายังไม่เอา เขาเล็กเอาอันนี้แล้วกันนี่ เห็นไหม มีหลายดอกแล้วตรงนี้เนี่ย ทำมันเล่นไปนะวันนั้นเราก็ดูไม่ทั่วถึงเนาะนี่เสียดายจังเลย มีอันนี้ใช้ได้จ้ะ ดูดิ ไป เอามารวมกัน อีกจ้า ข้างถนนนะเนี่ย มาจ้าทุกคนไม่ใช่แค่นั้นนี่ก็ใช่จ้า เขาได้แสง สวยงามมากเลย งามเลยจ้ะ นี่ ใต้มอสนะ งามงามจ้ะดูดิ เราก็ไม่รู้มีอีกไหม เอาอันนี้ไปรวมกัน เพื่อนนี้อีกดอกนี่จ้ะ นี่ นี่จ้า นี่จ้าเธอ งามงาม มีอีกไหม <laughs> งามจ้ะ ถ้ารอพ้นเป็นหนอนหมดจ้ะ อีกดอกจ้ะทุกคน กี่ดอกก็ไม่รู้แต่ว่าดอกนี้แหละมันงาม จ้านี่ดอกนี้งามงาม นี่จ้ะ เดี๋ยว <laughs> นี่งามมากเลย นี่จ้ะ งามงาม เล่งข้างในนู้นอีกดอกนะเดี๋ยวเข้าไปเอาโอ้ยุง เดี๋ยวมาเก็บก่อน มาต่อเลย กำลังขึ้นเลยจ้ะ เอาดอกใกล้ๆที่มัน โตบ้างแล้วเนาะนี่จ้ะ มีอีกไหม นี่เอาอ่ะนะเนี่ยดอกเนี้ยเอา นี่จ้ะ โอ้นี่จ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้า ดอกนี้กำลังกินเลย นี่จ้ะคน กล้องไวหน่อยนะ จะ6 โมงเย็นแล้ว <laughs> นี่จ้า ขอดอกนี้หน่อย มีอีกมีอีกมีอีก มีอีกไหม นี่จ้า ใช่จ้ะเห็ดผึ้งหวาน นี่จ้า โอ้ยนี่ทุกคนจะกลับบ้านแล้วนะ เลยไม่ได้กลับเลย นี่จ้ะ เราจะไม่ได้กลับบ้านตอนนี้นะ จักรยานก็จอดไว้ไม่ได้ ล็อกกุญแจเลยนะ เพื่อนโอ้ย หลายดอกอะ่ะ นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ นี่ โอ้ย <laughs> รีบมากดูดิคอหักเลย เพื่อนๆเรารีบมากคอหักเลย นี่ มีอีกไหม โอ้นี่อยู่ตรงขานี่เดี๋ยวจะเหยียบซะก่อน <laughs> ไปออกก่อน มาจ้ะ จับโทรศัพท์ดีๆสิเธอ นี่ดอกหนึ่งต้องเอาไป นี่จ้ะ <sighs> เพื่อนดูนะเราจะต้องหอบใส่เสื้อ ไป ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหักหมด เอาเห็นไหมนะเห็ดนะ ถ่ายอะไรเนี่ยนี่ <laughs> เดี๋ยวไปซักเอาเสื้อเนี่ย <laughs> เพื่อนดู ตรงนี้มันไม่เคยขึ้นอ่ะเราเห็นแค่2ดอกเราก็เลยเดินเข้ามา ไปโชคดีแล้วเรา จ้าทั้งหมด เราไปประมาณ3ชั่วโมงนะ ก็เลาะข้างทางไปเรื่อยๆจ้าอันนี้ทำความสะอาดแล้วเนาะ รอบนี้ได้มา100กว่าดอกจ้ะ ก็จะเป็นดอกแบบนี้ทั้งนั้นเลยจ้ะ ถ้าดอกใหญ่ๆส่วนมากแล้วมันก็จะเสียแต่มีดอกเนี้ยที่ไม่เสียนะ แล้วก็ดอกใหญ่2ดอกนี้เราเอาดอกเขาทิ้งไปเพราะว่าเขานิ่มจ้ะแต่ขาเราเอาไว้ทอดจ้ะ3ดอกนี้เราจะเอาขาไว้ทอดจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมทุกๆคลิปเลยนะคะ เราก็ยังมีคลิปเก็บเห็ดผึ้งหวานให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุกการติดตามเลยจ้า Thanks for watching bye bye แล้วพบกันใน วิดีโอต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า